หากต้องการตัดแผ่นไม้ได้ง่ายๆคล่องตัวโดยไม่ต้องใช้โต๊ะวงเดือนที่หนักๆแบกไปทุกที่ทุกเวลาเราขอแนะนำไกด์นำตัดต่อเลื่อยวงเดือนอเนกประสงค์ที่จะช่วยให้งานตัดไม้ของท่านเป็นเรื่องง่ายๆแต่ได้งานอย่างมืออาชีพเปลี่ยนเลื่อยวงเดือนธรรมดาธรรมดาให้เป็นโต๊ะเลื่อยวงเดือนที่จะทำให้งานตัดไม้เป็นเรื่องง่ายไม่ว่าจะเป็นงานเฟอร์นิเจอร์งาน built-in ตัดทำบัวพื้นบัวฝ้าก็ทำได้หมดตัวไกด์นำตัดสามารถใช้ได้กับเลื่อยวงเดือนทั้งขนาด 4 นิ้ว 5 นิ้ว และ 7 นิ้ว ได้ตามความเหมาะสมของงานกันไปเลย มีช่องระบายความร้อน ใช้งานได้ยาวนานต่อเนื่อง วัสดุเป็นสแตนเลสอย่างดี ไม่ขึ้นสนิม ตัดงานได้ตรง โดยมาตรวัดที่แม่นยำชัดเจน ตรงตามระยะที่ต้องการ และยังมีระดับน้ำดูความเอียงของการตัดอีกด้วย ตัดได้ลึกถึง 33 มิลลิเมตร และสไลด์ได้กว้างถึง 76 เซนติเมตร จึงทำให้งานตัดสะดวกและที่พิเศษไปกว่านั้น ตัวนี้สามารถประกอบกับทรีมเมอร์ได้อีกด้วย เรียกได้ว่าซื้อรางสไลด์ตัวเดียวทำงานได้หลากหลายกันไปเลย งานตัดจะสะดวก ฟังก์ชันหลากหลาย ไม่ง้อโต๊ะวงเดือนอีกต่อไป จะช่างไม้ ช่างเฟอร์นิเจอร์ ผู้รับเหมา หรือพ่อบ้านงาน DIY ที่ต้องการตัดงานง่ายทำงานได้เร็ว ต้องมีไกด์นำตัดต่อเลื่อยวงเดือนอเนกประสงค์ตัวนี้ หากอยากได้เป็นเจ้าของ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้แชทได้เลยครับ